เอา เบิ่งพี่น้องครับโอ้ยมื้อนี้สิมารีวิวครับผม เครื่องตัดหญ้า สองจังหวะครับยี่ห้อ Kanto นะสั่งซื้อจาก Shopee ครับในราคา พันแปดร้อย บาทครับเอาไปเบิ่งว่ามันสิสตาร์ทติดง่ายปานใดนะครับเอาให้ผู้หญิงนี่แหละครับเป็นคนสตาร์ทคนบ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิติดบ่
เอาเลยนะ
เออ อุ้ย เอาดิล่ะ
เปิดแล้วบอก
เอาเปิดไป โอ้ยเนี่ยบ่เปิด เอาเอาดึง มึงครับคนบ่มีเอ็น โอ้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ต้อง Kanto Kanto นี่ฮะของดีราคาถือดีพี่น้อง ผมสั่งใน Shopee ครับพันแปดร้อยบาท
ปานนี้ว่าเปิดแล้ว
พันแปดร้อยบาทนะนะมึงนี่
สูงยาวเข้าดี
เขาส่งมาครับเขากับมาประกอบเอาตามคู่มือง่ายๆครับนี่ยี่ห้อนี้พี่น้อง Kanto นะจากญี่ปุ่น นะครับสตาร์ทติดง่ายแห้งใส่ใส่จอยมาไม่เบิ้งอีกเบิ้ง
โอ้
นะครับ เป็นเครื่องสองจังหวะนะครับใส่น้ำมัน เบนซินนะ ไม่ว่าสิเป็นพวกแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้นะครับแต่เขาต้องผสมน้ำมันออโตลูปสองที่นะครับอืมเขาที่มีขวดให้ ในอัตราส่วนยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะ สมมติว่าน้ำมันเขาใส่ ยี่สิบห้าซีซีก็ต้องใส่ออโตลูปหนึ่งซีซีอย่างสีนะเออ กันเขาใส่เต็มนี่ก็ที่ ประมาณนี้เลยส่วนหลายก็ตวงเป็นฝาใส่หลายบ่ผิดนะครับใส่หลายบ่ผิดออโตลูปนี่เขาใส่หลายบ่ผิดแต่ว่า
แต่บ่ใส่เลยนี่พิษ
มันที่เกิดควนเออมันที่มีควนออกท่อไอเสีย แต่ข้อดีของการใส่ออโตลูปหลายก็คือเฮ็ดให้ลูกปืนเฮามันหล่อลื่นมันสิบ่แตกแต่ถ้าเกิดเฮาบ่ใส่ออโตลูปเลยเฮาไปใส่งานนี่ กระบอกสูบนี่พังครับแตกแน่นอนนะ
อ่ะ
เอา
ลองอย่างนี้เลยนะเทือ
เบิ่งครับ เปิดแล้วไปบางหันลืมเปิด คือแบบสตาร์ทติดง่ายแห้ง อ่านี่ครับ เป็นจังไดปิดเบิ่ง ปิดปิดปิด คือแบบดึงมาซื่อๆนะครับพอมันสุดปึ๊บมันสิติดเองเลยเอาเปิดมึงเอาเปิดมึงแบบดึงดึงมาซื่อๆเปิดเครื่อง
เปิดยัง
ดึงเสือกมาซื่อๆดึงให้มันตึงบานดึงมากให้มันพอมันสุดปั๊บมันสิติดเองเลยเหรอเออดึงมาเลย
ดึงอีกบอก
น่ะเห็นบ่ <laughs> มันมันสุดยอดเลยพี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาลองไปใส่งานมึง สิบปากว่าบ่เท่า สิบตาเห็นสิบตาเห็นกับบ่สู่มือคำนะครับ เปิดเครื่อง ทดสอบเลยป่ะนี่ เบิ่งดึงง่ายๆพี่น้อง เบิ่งกินล่ะ ฟังเสียงฟังเสียง เอ้ย <laughs> ได้มองยาเนี่ย มาอย่ามาอย่ามา สุดยอดครับ แรงแรงในใจพี่น้อง อ่า ก็สุดยอดพี่น้องแห้งอีหลีแบบตอบสนองมือเฮาได้ดีนะผมว่าสองจังหวะนี่ใส่ได้นะถ้าเกิดเฮาบำรุงรักษาดีๆบ่ขาดน้ำมันออโตลูปนี่ใส่ได้ดนนะครับ แห้งเรื่องแห้งนี่ไว้ใจเพิ่นนะ ผมมักที่ว่าสตาร์ทติดง่ายนี่แหละครับเอา คันพี่น้องอยากได้นะครับ เขาไปหาเลือกซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับ ของผมซื้อในราคา พันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดพี่น้องรอในช่วงโปรโมชั่นนะครับ วันที่เก้าเดือนเก้าราคามันอาจสิลดนะถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมสิแนบลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อเขาไปเบิ่งเอานะครับพี่น้องนะ ยี่ห้อ Kanto Kanto นะจำไว้นะใส่ดีนะครับสตาร์ทติดง่ายผู้ยิ่งกับสตาร์ทได้ดึงปึ๊ดติดปั๊บเลย นะขอบคุณครับผม พบกันคลิปใหม่ครับ